ป๊ามันสุกเลยได้พี่น้องเอ้ยมามอนมามอนมาเบิ่งมาเบิ่งมามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง บ่ตัวมามอนตะดุย <laughs> สุกแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มสุกแล้วสุกหลายอีกต่างหากนะ เก็บกินน้ำก็มีท่านเดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เวลาเฮาไปเบิ่ง ลืมเบิ่งสวนม่อนจะมันสุกเลย ป๊าดโธ่ สวัสดีครับพี่น้องกองไปไอายสายยิงก็ทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องพี่น้องทางโซนยุโรปออสเตรเลียอเมริกานิวซีแลนด์ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์สวีเดนเฮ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 น <laughs> มาพบมาพอกับตะเดยคือเก้าแล้วพี่น้องวันนี้กับเฮาสวนม่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มีผู้หลายๆแล้วพาพี่น้องมาเก็บมามอน <laughs> มันสุกหลายแล้วพี่น้อง นี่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  มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยผู้ผู้ผู้ มันสุกหลายแล้วกินมีท่านแล้วพี่น้องเอ้ยเด็กๆบัดนี้ผู้ ฮะ พาพี่น้องมากินมะม่อน <laughs> ส้มบรรยากาศพี่น้อง โอ้ สวนมะม่อนตะดุย เมื่อวานนี้เอาน้ำเฮาซื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย เอาน้ำเซยเพิ่น มันนั่นมัน เยอะอัน อันนั้นหนะ ยามันแห้วมันก็ ลายอยู่ดอกดกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยผู้ ดกอะไรพี่น้องเอ้ย กินน้ำก็มีท่านปีกายนี่เก็บเอ็ดเอ็ดวายปีกายนี่ ปีนี้หายังไม่ได้เก็บเอ็ด มันยังค่าเวอยู่ยังค่าเวค่างานหลายอย่างก็เลย ยังไม่ได้เอ็ดเพลอ ปล่อยให้มันล่นไปน้ำพื้น ไปเรื่อยๆสะก้อนว่าไงก็ <laughs> ให้มันล่นพี่น้องโอ้ยดกอะไรเด้อพี่น้อง ตรงนี้ยังไม่ทันได้เยอะสุกก็ดอก ก็เริ่มสุกอะไรเนาะ เริ่มกำลังละสุก ซุ่มมัน ดวงเฮากับใบเหลืองก็มีก็ย่ามันมันเป็นในเรื่องก็ย่ามันแต่ด้วยไม่ได้โอนได้แต่ทำไม่ได้ปูอัน เป็นอันธุรกิจเนาะเฮาปูดินแค่เฮาปู เผือคือตะด้วยเว้าหั่นละเผือได้เฮามากินฮะ ปูไว้ปูไว้ปูไว้กินเจ้าของว่าไงก็ดี แม่หักหลายโพดอันเบาะเฮินลูกหลานมาเก็บบ่เฮินเด็กน้อยมาเก็บ เขาก็ยังมีมาเขายังไม่ได้เลิกเรียนเขายังมีหูจักนะพี่น้อง คันเขาหูจักเด็กน้อยมานี่ก็โอ้คักกันนี่ ความสุขผู้เฒ่าจะร้อยนี่เลยแหละ <laughs> ห้องมันเวลามาไหมสุกก็ห้องเลยมาเด้อสูมาเอาเด้อเลย เฮินลูกหลานเอาไปกินนะพี่น้องเบิ่งผู้ผู้ผู้ เริ่มสุก โอ้สุกหลายดีพี่น้องเลย เพื่อเลย มะม่อนบ่ได้หลายต้นดอกเศร้านี่แหละ ปลูกไว้ ปลูกไว้พอได้กินเบิ่งเบิ่งเบิ่งพัวพี่น้อง ดกอะไรเด้อพี่น้องผู้ผู้ กระปั๊มอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ มันไม่ได้ธรรมดา นกก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าไงก็มะม่อนเริ่มสุกก็นกก็เริ่มหองเจ๊กจักเจ๊กจักเจ๊กจัก แบบว่าเขาเจ้าก็ฮู้จักว่าเขาเจ้ามีแนวกินนะ เขาเจ้าก็คือเลยดีเจอว่าไงก็ได้ <laughs> โอ้มาไหมสุกแล้วนะ นกจุกนกอันนั้นมาหลายหลาย มันมากินมะม่อน อันผู้ค้ามาหนังอัน ตะลุยมานังหลีเนาะมานังหลีจอบเบิ่งครับ เฟอร์คันเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นผัด ยันเขาเจ้าตื่นนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายบัดเวลาเฮามาหยางเฮามาเว้านี่นี่ พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆดำกระปั๊มอยู่เก็บกินไปน้ำพี่น้องเลย เขาว่ามันเป็น ของดีได้เขาว่า มัลเบอร์รี่นี่ในตระกูลนั้นเบอร์รี่นี่ หลายสิ่งหลายอย่างที่ไอ้ เขาเรียกว่าสารอาหารหรือว่า เขาเรียกแนวดีๆนะแต่ด้วยมีหูจักดอกแต่ด้วยบ่มีวิชาการดอก มีแต่แนวนี้แหละพี่น้องเลย หูจักแต่ว่ามันมันแซ่บนะ หูจักแต่อย่างเดียวว่าโอ้แซ่บจังเลยเลย <laughs> มันหวานและแซ่บล้วนนะแต่ด้วยนะ แต่ก็ ได้ยินเนาะแค่ได้ยิน ได้ยินเพิ่นเว้าในอันวิชาการ การพงการแพทย์เพิ่นเฮามีไปก้าวไกลเฮามีรู้เรื่องดอกอันนั้นเฮากินอย่างเดียวนะ <laughs> เพิ่นว่ามันมีแนวดีๆอยู่ในมะม่อนนี่นะพี่น้อง เนาะก็ฮู้จักแต่แนวดีๆให้เลยเนาะสรรพคุณหลักๆคือตะดุยเว้าและตะดุย N S N เพิ่นเลยว่าเข้าอันไลบรารีเข้าอัน อันนั้นตะดุยก็สรรพคุณหลักๆก็คืออิ่ม <laughs> จบ <laughs> ตะดุยง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ย มีมีเลยได้ตะดุย กินหน่อยเป็นยาระบายเลยกินหลายเนี่ยเจ็บท้อง อยู่เนี้ย <laughs> ได้พี่น้อง <laughs> มีแค่นั้นเนาะเอาเอามัน ไม่ได้ไปเรียนรู้เด็กครับ เราไม่รู้เขาก็ว่าว่าเขาไม่รู้เลยได้ เอาไม่ได้เป็นอันนั้นเด้อไม่ได้บืนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่มันผิดเนาะคันเขาไปเว้าไป สารอันนั้นอันนี้คันผู้เพิ่นอยากเว้าเพิ่นก็ต้องเข้าไปศึกษาได้ ไปเบิ่งว่ามันมีเพลอมีเพลอ สารเพลอวิตามินเพลอเพิ่นเว้าอันนั้นมันเป็น ใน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 ของเพิ่นที่เพิ่นต้องการเนาะแต่เฮามันไม่ได้ไปต้องการนั้นเว้าแบบนั้นเฮาต้องการแค่พี่น้องมาเบิ่ง <laughs> มาส้มว่าเออสวนมะม่อนมะม่อนสุกกันได้พี่น้องเอ้ยนะ แค่นี้ ได้พี่น้อง แบบง่ายๆแต่ดุย <laughs> พาพี่น้องส้มสวนมะม่อน แล้วก็เก็บกินไปพร้อมมันนะพี่น้อง โอ้ยดกคดีดกอลีดกอลีพี่น้อง กำลังสุกดำเปื้อเลย วันละแง่ไข่มดวันละเอ็ดคลิปอันพังไข่มดก็ยังมีทันได้เอ็ดพี่น้องเลย เบิ่งจัก จักมือก่อนจักมือสองมือก่อน เพื่อนไปทางหลายคนไปทางโอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆแล้วพี่น้องพี่น้อง โอ้ยมามอนพี่น้องเอ้ย คักกระดอโอ้ โอ้ โอ้หน่วยนี้ หน่วยนี้ว่าซั่นหน่วยนี้หรือว่าลูกนี้นะ <laughs> คักเลยพี่น้องเอ้ยแต่ดุยนี่นี่นี่หน่วยนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เทียบมันกับนิ้วมือนะ ซ้ำนิ้วมือเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอืมหวาน อืม หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> เกือบสมัคร อืมหวาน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 พี่น้อง หวานเจี๊ยบเลย อืม คักกระดอนะมันนี่ก็นี่โอ้โหโอ้โห อ๋อกกนี่แห้งดกพี่น้อง อ๋อแต่โถโหโหโห ดกกระปั๊มนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ดกกะลีดกกะลี กินน้ำมีท่านไปเลยรุ่นนี้นะ มึงมันหล่นเต็มพื้นอยู่ เพื่อจะกินมาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มากินมะม่อนน้ำตาดุย <laughs> ได้ยินแต่หมอลำเขาล่ำ <laughs> สวนม่อนนะ แต่ด้วยก็มีสวนม่อนหักสวนม่อนในนี้นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งผู้ เบิ่งมา แดงเต็มต้น สุกแดงเต็มต้นพี่น้องเลย หมดส้ม <laughs> แน่ มีคนหมดส้มเลยพี่น้องมันสมบูรณ์เนาะ มาม่อนก็สมบูรณ์ สัตว์สาวาสิ่งก็ยี่ห้ามาอยู่คือว่าแล้วผู้ ใบม่อนเอ๊ะใบม่อนลายมันก็ป่งหั่งหมดส้มป่งหั่งพี่น้องเลย เอ๊ะโถโถโถกัดหูตะดุยแล้ว แล้วกับยางต่ำหั่งมันพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง <laughs> เอ๊ะเอ๊ะหมดส้มกัดพี่น้องหืม ว่าเราไปทางหั่งเพิ่นเพิ่นประกาศเฮาก่อนเฮายังไม่ได้ไปทาง เฮามา พาพี่น้องเฮามาเก็บมาม่อนกินซื่อๆนี่ อืม คักกระดอพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมาพากวนขออนุญาตเอ๊ะขออนุญาตบาดคำ <laughs> ได้พี่น้องเอ้ยเอ๊ะฮานแน่หมดสมเอาแล้วบาทนี้ เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงสำนี้ก่อนจบก็ขอเฮอไอใส่ยิงคู่คนอยู่ดีมีแห่งกินข้าวแซ่บนอนรับสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บมีให้ได้ความไข้มีเฮอมี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันมาเด้อครับเด้อพี่น้องคู่คนครับผมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมดสมกัดพี่น้อง เอ้ยมึงกลัวมึงกลัวพี่น้อง